สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางสี่ลาวเช้านะครับผมก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับพี่ๆ ก็เมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้ผมเนี่ยเนี่ยวันที่สิบสี่ก็คือนะครับก็คือวันนี้เนาะเช้าเมื่อเช้านี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับโหลดไว้ตอนกลางคืนพี่ๆแต่ผมลืมลงนะครับผมเนาะผมลืมปล่อยออกในช่องทาง YouTube ผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆจริงๆนะครับผมผมลงแค่ในกลุ่มนะครับ เนาะเมื่อเช้าเนี้ย น่าเสียดายมากๆตื่นเช้ามาไปเปิดดูนะครับพี่ๆยังปิดกั้นไว้เลยนะครับยังไม่เปิดสาธารณะนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่ๆในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม แล้วเวลาไม่ลงนะครับพี่ๆมาในสามรอบนะครับผม เนาะมาในสาม สามรอบหลุดหนึ่งรอบนะครับลาวประตูชัยผลที่ออกสองแปดหกหกห้านะครับของเราในรอบนี้หลุดไปนะครับเนาะ เน้นไปเก้าหกเขาออกแปดหกนะครับผมรอบแรก ส่วนลาวสันติภาพนะครับผมให้ศูนย์กับหกไปนะครับผลที่ออกห้าสามศูนย์กับสี่หนึ่งของเรานะครับใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ศูนย์สามสามศูนย์นะครับหกไม่มาเนาะ ยังดีที่มาตัวเจาะนะครับ ส่วนนะครับ ลาวประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวเนี่ยผมให้ วิ่งหกรูดสี่นะครับผลที่ออกเก้าศูนย์สามเก้าหก สี่ไม่มานะครับใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกเก้าเก้าหกนะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ นะครับผม ส่วนลาว extra นะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่พี่รูดเจ็ดผลที่ออกเก้าสองสองกับสองหนึ่งนะครับใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ อืมนะครับเลขวิ่งมาดีกว่าเลขรูดนะครับผม ก็ถือว่ามาในตัวเจาะสามรอบนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของ แนวทางของวันนี้นะครับเอ้ยวันไม่ใช่วันนี้ดิ <laughs> วันเช้าวันที่สิบห้านะครับเช้าวันที่สิบห้าเนาะวันนี้ก็ลงให้ พี่ๆสมาชิกได้รับชมนะครับ อย่าง อย่างเร่งรีบเลยนะครับเนาะใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆในรอบแรกนะครับผมให้ไปที่ สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลขห้า สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าแปด หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่ห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสันติภาพนะครับ ลาวสันติภาพผมให้ วิ่งไปที่เก้านะครับผมสายรูดผมให้ไปที่ เลขห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ เก้าห้าสามอืมเก้าห้าสี่นะครับไม่ใช่เก้าห้าสาม หรือว่าจะมาห้าสามนะครับ ถ้างั้นเราเน้นให้สองคู่นะครับห้าสี่กับห้าสามเนาะ แล้วก็เก้าสามนะครับ อันนี้ลาวประตูชัยนะครับแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับพี่ๆใครชื่นชอบแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เวลาออกก็ตามนี้เลยนะครับตีห้าสี่สิบห้า หกโมงสี่สิบห้านะครับผม ส่วนในหน้านี้นะครับผมจะเป็นประชาชนลาวกับลาว extra นะครับ ประชาชนลาวนะครับผมให้วิ่ง ผมให้วิ่งไปที่สอง รูดไปที่แปด นะครับรูดไปที่แปด สองศูนย์ สองหก สองเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดหกนะครับเม็ดเดียวสองแปดหกนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว extra นะครับแปดโมงครึ่งนะครับลาว extra นะครับ ผมได้นะครับพี่ๆสายวิ่งผมให้ไปที่เลขหนึ่ง สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางลาวเช้านะครับหน้านี้จะเป็นประชาชนลาวกับลาว extra นะครับใครชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนหน้านี้นะครับหน้านี้จะเป็น ลาวประตูชัยนะครับแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับพี่ๆก็เช้าวันที่สิบห้าเนาะก็ขอให้แนวทางที่ผมให้ไปนะครับมาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะขอให้มาแบบ เมื่อเช้านี้ก็แล้วกันเนาะนะครับยังมาตัวเจาะนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผมเนาะเป็นแนวทางฟรีนะครับก็เข้ามาทักทายสอบถามผมได้นะครับเนาะ ก็เป็นกลุ่มฟรีนะครับไม่มีมีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ